เมื่อเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะทำไมคุณถึง ต้องเจออุปสรรคเสมอเลยสังเกตไหมไม่ว่าใครจะทำอะไรใหม่ๆนะหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ตามนะคะมักจะเจออุปสรรคนะคะมักจะเจอสิ่งที่ท้าทายเสมอเพราะว่า โลกนี้นะคะทำงานแบบนี้ค่ะทำงานตามแรงสั่นสะเทือนความคิดของเรานะคะไม่ว่าเราจะคิดอะไรนะคะเราก็ส่งแรงสั่นสะเทือนออกไปยังโลกใบนี้นะคะแล้วก็จะมีสถานการณ์นะคะตอบกลับความคิดของเรามาทีนี้เวลาที่เราเดินตามเป้าหมายอะค่ะ เวลาที่เราเดินตามเป้าหมายนะคะเราเนี่ย ก็ส่งสัญญาณส่งความคิดส่งสถานการณ์ใดๆนะคะไปให้โลกใบนี้เสร็จแล้วโลกใบนี้ก็ส่งสถานการณ์ตอบกลับเรามานะคะ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะชื่อหนังสือ As the Man Thinketh นะคะเขียนไว้ว่าเราหว่านเมล็ด เราหว่านเมล็ดพืชเช่นไรนะคะเราจะได้ผลเช่นนั้นนะคะเราหว่านเมล็ดพืชเช่นใดเราจะได้ผลเช่นนั้นนะคะคือเราจะเป็นไปตามที่เราคิดนะคะเราจะเป็นไปตามที่เราคิดเป็นยังไงนะคะเราจะเป็นไปตามที่เราคิดก็คือว่า ใช้กฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งเหตุและผลนะคะวิธีนี้จะช่วยคุณทำนายอนาคตตัวเองได้ด้วยนะคะนั่นก็คือว่า เราทำอะไรไว้นะคะทำเหตุไว้แบบใดนะคะผลก็จะเป็นแบบนั้น ทีนี้พอทำเหตุไว้แบบไหนผลก็จะเป็นแบบนั้นแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมเวลาที่อยู่ในระหว่างทางของความสำเร็จหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะทำไม คุณถึงจะต้องพบเจออุปสรรคเสมอเลยนะคะเป็นเพราะว่าแบบนี้ค่ะเวลาที่เราส่งกระแสความคิดออกไปนะคะ ทุกๆอย่างจะถูกตอบกลับ โลกนี้ มีแรงสั่นสะเทือนที่จะจัดเรียงจัดระเบียบจัดสรร สิ่งทุกอย่าง ให้คุณ เวลาสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เคยจะมีเรามีเป้าหมายใหม่อะไรสักอย่างแล้วเป็นเป้าหมายที่สูงขึ้นแปลว่าเรายังไปไม่ถึงถูกไหมคะพอเราส่งสัญญาณว่าเรามุ่งมั่นที่จะได้สิ่งนั้นมานะคะโลกก็จะตอบกลับเรามา ผ่านสถานการณ์ ที่ส่งมาในชีวิตของเรานะคะโลกตอบกลับเรามาผ่านสถานการณ์ที่ส่งผ่านในชีวิตของเรา นะดังนั้นนะคะ เมื่อเราทำอะไรแล้วเราเจออุปสรรคเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมมันเจออุปสรรคเยอะจังเลย ให้คุณคิดแบบนี้ค่ะ ให้คุณคิดว่าโลกเนี้ยให้คุณรู้ไม่ใช่ให้คุณคิดนะ ให้คุณรู้รับรู้ว่าที่เป็นแบบนี้ที่เจอสถานการณ์ท้าทายเหล่านี้ เพราะโลกใบนี้จักรวาลนี้กำลังส่งสถานการณ์เพื่อให้เราได้เติบโตและไปถึงจุดที่เราตั้งใจไว้ โลกกำลังจัดเรียงสถานการณ์มาให้เรานะคะ มันอาจจะดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จ มันอาจจะดูเหมือนจะไม่ใช่ทางที่เราต้องการนะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์สถานการณ์เพื่อให้เราได้เรียนรู้นะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้นะ แล้วก็เติบโต แล้วก็เป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ ถ้าเราตั้งใจแบบไหนนะคะ เราต้องทำตัวเองให้คู่ควรที่จะได้รับมันก่อนนะคะ ดังนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย เรื่องเงินทอง เรื่องชีวิตนะคะ เราพัฒนาตัวเองให้คู่ควร หรือเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราอยากได้แบบไหน เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งที่เราอยากจะได้รับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างท้าทาย ก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ เพราะว่าโลกใบนี้ทำงานแบบนี้นะคะ โลกกำลังส่งสถานการณ์ให้คุณเพื่อให้คุณได้เติบโตและคู่ควรกับสิ่งที่คุณได้รับนั่นเองค่ะ